안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กันนั่นเองกับความปังในตอนนี้ที่ดังจนเวอร์ฉุดไม่อยู่ใครก็ยังไม่ได้แล้วนะครับด้วยพลังของการระเบิดตุ้มต้ามอย่าง Supernova เสริมทับด้วยสงครามครั้งสุดท้ายอย่าง Armageddon ล่าสุดในตอนนี้เนี่ย aespa นะครับสามารถที่จะทำ Triple Crown ได้ทั้ง 2 เพลงเลยซึ่ง Supernova และ Armageddon เนี่ยก็เป็น Double Title นะครับ Title คู่กันเลยไม่ใช่ 1 คือ Pre-release แล้วก็อีกหนึ่งคือ title หลักแต่ว่าทั้ง 2 เพลงนี้คือ title ของ Comeback ครั้งนี้หรือว่าอัลบั้มเต็มชุดแรกนั่นเอง Supernova ปล่อยมาก่อนแล้วก็สร้างความปังเบิกทางไว้อย่างมากมาย และ Armageddon เนี่ยก็มาเสริมทับความปังผนึกกำลังให้ปังยิ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้คว้า Triple Crown ได้ทั้ง 2 เพลงเลย จากรายการ M Countdown เนี่ยเป็นของ Armageddon นะครับชนะด้วยการทั้งหมด 3 ครั้งติด และ Supernova เนี่ยคว้า Triple Crown นะครับจากรายการ Inkigayo นั่นเอง 2 เพลงสุดปังที่ในตอนนี้คว้าถ้วยรางวัลมาอีกแล้วนะครับและที่สำคัญเลย ในตอนนี้เนี่ย Supernova ทำ Perfect All Kill ได้อีกแล้วกลับมายึดชาร์ตอันดับที่ 1 ได้อีกรอบนะครับสำหรับชาร์ต Bugs นั่นเองที่ repeat ขึ้นมาอยู่ในที่ 1 ได้ แล้วก็คว้า Perfect All Kill ไปต่อกันยาวๆ และในตอนนี้เนี่ย Supernova ก็เลยขึ้นแท่นเป็นอันดับที่ 7 เพลงของศิลปินเกาหลีนะครับที่สามารถทำชั่วโมง Perfect All Kill เนี่ยได้สูงที่สุดนั่นเองอยู่ในอันดับที่ 7 แล้ว แล้วก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปต่อเรื่อยๆ ถ้าหากว่ายังคงทำ Perfect All Kill ได้ไปอีก และในตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณแค่ 10 ชั่วโมงเท่านั้นก็จะทุบสถิติที่ 6 ได้นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ย aespa กับ Supernova ก็ทำ Perfect All Kill ไปได้ 291 ชั่วโมงแล้ว ส่งกำลังใจแล้วก็ลุ้นกันนะครับให้ Perfect All Kill ต่อไปเรื่อยๆ ให้ทุบสถิติต่อไปอีกเพราะว่าตอนนี้ Supernova คือยึดชาร์ตแล้วก็เกาะไว้อย่างเหนียวแน่นทำไปเรื่อยๆ มารอดูกันดีกว่าว่า Perfect All Kill ของ Supernova นั้นจะทำไปได้ทั้งหมดเนี่ยกี่ชั่วโมงกัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ aespa ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.